สวัสดีจ้าป้าต้อยจ้าขนมเบื้องเมืองระยองจ้าขายมา40 กว่าปีแล้วจ้า มีขนมเบื้องสองอย่างนะจ๊ะมีแบบกรอบราคา30 บาทจ้า แบบนุ่มใส่ไข่นะจ๊ะ40 บาทจ้าแป้งก็ทำเองจ้าไส้ก็ผัดเองจ้าตัวขนมเบื้องไส้จะหวานหวานเค็มๆตัวน้ำมาจากจะ3 รสทำวันต่อวัน ขายทุกวันนะจ๊ะแต่หยุดวันอาทิตย์หน้าร้านหมอสุภาวดีตลาดไฟไหม้จ้ะขายตั้งแต่8 โมงถึงบ่ายโมงจ้ะมีเบอร์โทรจ้ะ 080-095-1689 ฝากร้านขนมเบื้องญวนโบราณด้วยนะจ๊ะป้าต้อยเจ้าเก่าตลาดไฟไหม้ลองทานกันได้นะจ๊ะขอบคุณมากจ้ะ